กระท่อมไม่ได้อยู่ในบัญชียาเสพติดอีกต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะสกัดน้ำกระท่อมด้วยวิธีสกัดเย็นครับ สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.co.th ครับ อย่างที่หลายท่านทราบข่าวกันตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไป กระท่อมไม่ได้อยู่ในบัญชียาเสพติดอีกต่อไป เพราะฉะนั้นในทางกฎหมายถือว่ากระท่อมไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะครับ และนี่เป็นครั้งแรกผมจะสกัดน้ำกระท่อมด้วยวิธีสกัดเย็น แต่ก่อนอื่นเราต้องมีใบกระท่อมก่อนนะครับ เราออกไปหาซื้อใบกระท่อมกันครับ เอากระท่อมกระท่อมเลยเดี๋ยวผมไปยูเทิร์นกลับมาครับ โอ้ยอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะฮะ ขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ใบกระท่อมปทุมนะฮะ เดี๋ยวต้องลงไปซื้อกลับมาสักนิดนึงเดี๋ยวลองไปคุยกับคนขายดูนะครับ
ก็คือมันเป็นใบปทุมมันก็จะคะกันมานะเขียวแดงก็จะคะกันมา
อ๋อ อันนี้โลละ500ไม่ถูกกว่านี้เนาะ
ขีด ใช่ครับ เพราะมันเป็นใบคัดนะเป็นใบต้มธรรมดาก็โล200-300อย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้แบบคัดแบบใบใหญ่มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคัดใบเท่ากันหมดนะก็รับมา 4-5แล้วครับเนี่ยครับ
อ๋อฮะ แล้วมันเก็บได้นานไหม
ถ้านะดูแลเอาน้ำใส่ดีปิดปากถุงให้แน่นแล้วแขวนเพราะผมเจาะรูนี่ให้แล้วก็อยู่ได้มันเกือบอาทิตย์นะครับ
เออ อ๋อเกือบอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะใบผมรับมาวันต่อวันผมรับเพิ่งรับมาเมื่อคืน40
อ๋อ
โลก็จะขาย2 วันก็จะหมดแล้ว
40 โลเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวซื้อ
ได้ครับ
อันนี้ก็บอกใบกระท่อมปทุมนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ซื้อไปสักกิโลหนึ่งครับจากน้องก็เดี๋ยวเราไปลองไปสกัดดู
ลองเอามือลูบดูก็ได้ลูบไปลูบมาเห็นป่ะมันจะเหมือนใบไม้แก่
อืมอืม
ถ้าไปเราไปสกัด
ครับ
ก็คือพวกเนี้ย มันจะลูบมันจะบางๆหน่อยมันจะคนละพัน คือใบปทุมเหมือนกันแต่ถ้าเราไปสกัดน้ำต้องเอาพวกนี้พวกหางกั้งพวกเหรียญทองแตงกวาพวกเนี้ยมันจะแก่มันจะได้สกัดน้ำได้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อครับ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  โอเคงั้นตกลงเอาโลนึง
ครับ
เรามาดูกระท่อมในถุงกันครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของใบกระท่อมที่เขาบรรจุอยู่ในถุงนะครับ สังเกตว่าถ้าแบบด้านนอกนี่ครับ ลองดึงขึ้นมาสักใบนะ ด้านนอกนี่ใบใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ ส่วน ด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี ใบเล็กลงมาหน่อยนะครับก็คละๆกันนะครับ เป็นใบกระท่อมจากปทุมธานีนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเห็นคนน้องที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพันธุ์แตงกวา ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเป็นมือใหม่เรื่องใบกระท่อมครับผมก็จะแบ่งใบกระท่อมออกมาเนี่ยครับ ประมาณสักครึ่งกิโลกรัม เพื่อ จะไปทำน้ำใบกระท่อมสกัดเย็นฮะ เราก็ได้ใบกระท่อมปริมาณ500 กรัมนะครับหรือว่าครึ่งกิโลครับ ครึ่งกิโลเยอะแค่ไหนก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับครึ่งกิโล ก่อนที่เราจะนำใบกระท่อมไปสกัดเย็นผม จะนำใบกระท่อมเนี่ย มาล้างด้วยน้ำเปล่าสัก3รอบก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่า ยังไม่น่าจะมียาฆ่าแมลงนะครับ ล้างพวกฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกที่มากับใบกระท่อมให้ออกไปนะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาผึ่งใบกระท่อมให้สะเด็ดน้ำก่อน โดยผมจะเอียงใบกระท่อมอย่างนี้ครับ หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วเราจะถึงนำใบกระท่อมไปทำการสกัดเย็นครับเพื่อแยกเอาน้ำออกในใบกระท่อมออกมาครับเนื่องจากใบกระท่อม มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับช่วงนี้เนี่ยอย่างผมซื้อมา กิโลหนึ่ง500 บาทเพราะฉะนั้น เครื่องที่จะนำมาสกัดน้ำกระท่อมเนี่ย จะต้องบีบน้ำออกมาให้ทุกหยดในใบกระท่อมออกมาเลยครับ ซึ่งผมพิจารณาจาก ใบกระท่อมแล้วเนี่ย เขาน่าจะมีเป็นใบที่ไม่อวบน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะได้น้ำมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับเครื่องที่ผมเลือกนำมาสกัดใบกระท่อมในครั้งนี้ผมต้องเลือกเป็น Angeljuicer เพราะว่าเขาเป็นระบบ เกลียวคู่นะครับซึ่งสามารถสกัด น้ำผักผลไม้ออกมาได้แห้งที่สุดน้ำมากที่สุดครับและรุ่นนี้ประกอบง่าย มากเลยนะครับ เราก็พร้อมที่จะมา สกัดใบกระท่อมกันแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมจะ ไม่หั่นใบกระท่อมนะครับ ผมก็จะมาเลือกประมาณสัก3ใบนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องเลยครับ ไม่ต้องใช้ไม้กดเลยนะครับ Angeljuicer นี่สำหรับผักใบเนี่ยเขาจะสกัดได้ดีมากครับ นี่ครับผมก็จะ เลือกประมาณสัก 3-4 ใบแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย กากของ กระท่อมที่ออกมานี่ แห้งมากจริงๆครับ แทบไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลย ประกอบกับใบกระท่อมก็เป็นใบที่แห้งน้ำด้วยนะครับไม่อวบน้ำฮะ หมดไปแล้ว1ตะกร้านะครับ เหลืออีกตะกร้าหนึ่งครับ สกัดกันต่อเลยครับ ใส่มากกว่า3ใบไม่ได้นะครับเพราะว่าใบกระท่อมเนี่ยเส้นกลางใบค่อนข้างจะเหนียวมากนะครับ ผมฟังเสียงเครื่องดูผมก็รู้แล้วครับว่า เครื่องต้องใช้กำลังพอสมควรเลยนะครับสังเกตนะครับเวลาผมใส่ไปนะฮะ นี่ฮะ สำหรับเครื่อง ตัวนี้ครับ ผมใช้มาระยะเวลาประมาณสัก 5-6 ปีแล้ว ก็ค่อนข้างทนทานใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับ Angeljuicer ครับ สกัดเพลินเหมือนกันนะครับ ใส่แล้วก็เครื่องเขาจะ ดึงใบกระท่อมเข้าห้องคั้นโดยอัตโนมัติเลยฮะ แต่เวลาเราใส่เนี่ยเราต้องมีจังหวะบ้างนะครับ ใส่ต่อเนื่องรัวๆผมคิดว่าเครื่องไม่น่าจะไหวนะครับ ใส่ช้าๆไปเรื่อยๆแบบผมเนี่ยครับ โอเคฮะ บางจังหวะอาจจะต้องแค่2ใบนะครับสลับกันไปครับ เพราะใบกระท่อมนี่ผมว่า เหนียวใช้ได้เลยฮะเนี่ยโดยเฉพาะเส้นกลางใบนะครับ นะกาก แห้งเป็นผุยผงเลยครับ อันนี้เหลือล็อตสุดท้ายนะครับ ใส่เบิ้ลไปเลยครับ4ใบ หลังจากที่เราใส่ กระท่อมล็อตสุดท้ายไปแล้วเนี่ยครับเครื่องแยกกากทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เป็นระบบเกลียวนะครับอย่าเพิ่งรีบปิดเครื่องนะครับปล่อยให้เครื่องเขาเดินต่อไปประมาณ 1-2 นาทีนะครับอย่างเช่นกระท่อมเนี่ยฮะเส้นใยค่อนข้างเหนียวก็ปล่อยให้เขาเดินต่อไปเลยนะครับประมาณสัก3นาทีฮะ อันนี้คือ น้ำกระท่อมที่เขาออกมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นเศษ ของใบกระท่อมเล็กๆนะที่ติดอยู่ตามนี้ครับ การสกัดน้ำใบกระท่อมครั้งแรกของผมก็เสร็จลงแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาดูว่า ใบกระท่อม500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลเนี่ยฮะจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับตอนที่เราชั่งเป็นใบได้500 กรัมใช่ไหมครับตอนนี้เหลือเป็นน้ำเราได้ประมาณ233 กรัม ผมก็คิดว่าน้ำอยู่ที่ประมาณสัก 46-47% ครับนี่เป็นน้ำใบกระท่อม 100% เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นกากครับ ดูชัดๆอีกครั้งครับ กากแห้งมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขอลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับตักฟองที่เขาอยู่ข้างหน้านี่ออกทิ้งไปสักนิดหนึ่งครับ อันนี้ชิมนิดเดียวเองนะครับแค่ปลายช้อนนิดเดียวฮะอยากทราบรสชาติจริงๆครับว่าน้ำกระท่อมสกัดเย็นเป็นอย่างไรครับผมชิมในปริมาณที่ติดปลายช้อนจริงๆนะครับ รสชาติเป็นอย่างนี้ครับสำหรับท่านที่ไม่เคยทาน เปรี้ยวนำฮะ ขมตามเล็กน้อย แล้วก็ออกมันๆเฟื่อนๆครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับในการสกัดน้ำใบกระท่อมผมอยากรู้นะครับว่า กระท่อมสกัดออกมาได้น้ำไหมได้น้ำปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็การดื่มไม่ใช่สกัดออกมาแล้วดื่มพรวดๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับโดยปกตินะเท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ย เขาทานใบกระท่อมวันละประมาณไม่เกิน5ใบนะครับตีเป็นปริมาณน้ำออกมาผมว่า นิดเดียวเองครับประมาณ 2-3 ซีซีหรือว่า5 ซีซีอะไรเงี้ยผมยังไม่ทราบปริมาณที่แน่นอนแต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสกัดออกมาแล้วดื่มไปเลยไม่ได้นะครับแล้วท่านนำน้ำกระท่อมที่สกัดออกมาไปผสมยาแก้ไอโคลีอีนยากันยุงทำเป็น4คูณร้อย ท่านผิดกฎหมายทันที ไหนๆรัฐท่านก็ปลดล็อกกระท่อมแล้วกระท่อมเท่าที่ผมทราบมีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติมากมายมหาศาล แล้วกระท่อมที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเราช่วยกันรักษาไว้อย่าให้รัฐท่านต้องนำกระท่อมกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งเรามาช่วยทำ ผลิตภัณฑ์จากกระท่อมเพื่อสุขภาพกันดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้ผมต้องไปฟรีซไว้ก่อนนะครับเสียดายครับอันนี้เนี่ยครึ่งกิโล250 บาทแล้วนะครับแก้วเท่านี้นะครับผมว่าตกซีซีละบาทกว่าเลยนะครับ